เฮ้ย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 ไป ลำ
ว่า
คุณจำครั้งที่แล้วได้ไหมที่เราเอาบอทมาตีกันอะ
ผมยังจำเคสลินนัดนั้นได้ไหม่พี่
สี สี่อ่ะ มันไม่ล้ำอ่ะ เอางี้ดีกว่า
เออ
หนึ่งหนึ่งบอทไหม
อ่ะว่ามา หนึ่งหนึ่งบอร์ดอ่ะ หนึ่งหนึ่งบอร์ดแบบแบบ
เอา เอาบอทมาหนึ่งหนึ่งกันอะ
เรา แบบเราดูโอกับบอทอย่างเงี้ยนะนะ
เอาแบบว่าเรา sup bot งี้เอาป่ะ
ซับให้บอทด้วยนะ
เออ sup ให้ bot เอางี้เอางี้เลยเอา bot เป็น carry แล้วเรา sup ให้แม่งเอาว่าแล้วให้แม่งตีกันหนึ่งหนึ่ง เออ
นี่แม่งนี่แม่ง <laughs> ยากยิ่งกว่าเล่นบาคาร่าอีกนะ
เฮ้ยลองลองลองไอ้เหี้ยกูว่างว่างจัดเลยว่างครั้งที่แล้วคุณเคยโดนตัวไหน
หล่อไอ้เหี้ย
ฝังหัวไปนะกระสุนนะ
เอาเคสมึงมา
เออเคสกับเคสเจอกันนะ
เอ
เออ
อ เอาเคสมึงมา
เคสลินเจอเคสลินคุณจะเล่นตัวอะไร
อ่านามิปะ
โอเคนามิแต่แต่บอท
เราจะได้แบบ
เอ้ยเราตายไม่นับนะโอเคป่ะคือเราจะวัดแพ้ชนะที่บอทตาย
โอเคโอเค
first blood ตัวเดียวพอเออ
โอเค โอเค
มาไอ้เหี้ยฮ่าฮ่าฮ่ากูว่าแน่นอนจนเนี้ย
โอเค โอเค ทำ rune map ใช่ไหม
อะไรนะ
ผม skill คุณได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เรา skill ใส่กันเองได้เราห้าม
I decide what the tide will bring.
skill ใส่ bot เด
อะอย่างนี้ถ้าเกิดผมจะฟองยกเนี่ย
ปล่อยให้มันหนึ่งหนึ่งกันไป อ่ะเราก็ฟองยกกันเองดิวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยก ยกกันเองดิรอเลย
ไม่แยกเลนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอากดดิรอไอ้เหี้ยอะไรนะ มาดิวะ ไปไปลูก
ไอสัตว์จะบอกแล้วแม่งเอาโดรันลิงออกเลนมาเนี่ย
ไป ไปเลยลูกแม่
เอาโดรันลิงมานี่ฮาอยู่นะ
ไปเลยไปเลย
ไอสัตว์มาถึงแม่งก็ไปเลยเฟรมไคเซอร์แล้ววะ
บทฝ่ายน้ำเงิน เคลินสอนามิซูชิอร่อย และมือปืนฝ่ายแดง เคลิน บอทสอกระหล่ำปี
ไป
เอ้ย auto ใส่กันเองนะ
ไปผมปิดจบตีอัตโนมัติแล้วเนี่ย
มาเลย เอาเลยเอาเลยยังไง นี่นะ
อ่า
ไอ้ไอ้
แน่แน่
ไอ้
แน่
อะไรอะไรอะไร
แน่
ตีมันลุกตีมันลุกตีมันลุก
แน่ แน่แน่
เออเออ
แน่ฮิวฮิวไป
เออแล้ว aggressive โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคเคลินผมชิวๆคุณดูเลือดเคลินคุณก่อน
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเฮ้ยแค่เล่นมันก็สู้มันดิเฮ้ย อะไรไงอะไร
ใครเอาฮิวมา
ยังไงยังไงยังไง
เอาไงเอาเอาเอายิงเอายิง
เฮ้ยมันก็ยังเฮ้ยอย่าอย่าเอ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 าเฮ้ยอย่าเอาฮิวฮิวฮิวเอาดิวะ
เอาเอา เอาเอาเอาไปดิวิ่งวิ่ง เอาเอาดิฮิวปั๊บปั๊บยิง ยิงไปดิ
เออไป
โอ้ยาโอ้โหมกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงเอายามาทำที่อะไรสี่ขวดเนี่ย ไม่เอาอย่างอื่นเอามันเอามันเออเอามาดิเออมาดิยังไงเออเอาดิเออเอาดิเอาแล้วใส่แล้วใส่แล้ว มีเหมือนกันมีฮิวเหมือนกันมีฮิวเหมือนกัน
เอาเอาเอาดิเอาดิเอาดิ
เออเอาดิเออเอาดิเออยังไงเออมาดิ
เอาดิ ฆ่ามันลูกฆ่ามัน
มาดิ
ฆ่ามันลูก
ไม่ เอาเลยเออยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ลูก ยิงมันเออฮิวเอาดิวะเอาดิวะเดือดแล้วเดือดเหมือนกันเดือดช็อต trade ได้อยู่ถึงแม้จะมีเลือดสี่ขวดแต่ก็มีกำลังใจไว้
อ่ามาดิมาดิ มาดิมาด
เอาดิวะเออเออเอาดิวะเออเอาดิวะ
ิ
เอาไปฆ่ามันลูกฆ่ามันเอาฮิวแล้วฮิวแล้ว
ไอ้เหี้ยฮิวแล้วเอาเหี้ย
มาแล้วเอายังไงยังไงยังไงเอาดิเอาดิเอา
ไอ้เหี้ยกูยกมันไม่ได้เลยนะเอาไปไปหาพ่อเหรอ
ยังไงเออบอทมันลาคลิปเลย
ไปทำเหี้ยอะไร ไปทำเหี้ยอะไร
เอ้ย เฮ้ยเราตายไม่นับด้วยบอทตายนับ
โอ้พ่อมึงยาสี่ขวด
เฮ้ยเฮ้ยแค่อะไรวะแคทลินแก๊ปว่า ซี เอส สิบเจ็ดตัวนำไว้นำนำ ซี เอส นำ
ไอ้เหี้ยไม่บอกว่า
ถ้าผมกลับนี่บอทผมมันจะตายปะวะ ผมว่ามันเออเชี่ยเชี่ยเอาดิวะเอออะไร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 เออเอาดิเอาดิเออยังไง เออเอาดิ เอาดิ เชี่ย ไม่นับไม่นับบอทบอทยังไม่ตายบอทยังไม่ตาย
เอาลูก เออเออ ข้าวันข้าวันลูกข้าวันไปไอ้เหี้ยกูบ้ามึงอะไปดีไปดี ไปดี เอาดัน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 
เฮ้ย กลับวะมันกลับกลับออกของแล้วกลับออกของแล้วยกหน้ายกหน้ารู้เรื่อง ออกของให้ชื่นใจหน่อยลูกคุณดู <laughs> คำตอบคือไม่มีเหี้ยเลยสัตว์ดานเก่า อะได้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  เอาดิ
หัวแตกวะด
เอายังไงเอายังไงล่ะเออมาดิ
ิ
เออยังไงเออเอาดิเอาดิเออ เอาดิ เอาดิ
ใจเย็นใจเย็นเด็กๆ
ยังไงยังไง สู้มันเข้ามาลุกเข้ามาลุกเออเยี่ยมมันไม่ลุกเอออีกนัดอีก
กูไม่มี มึงตีกู ตีกู ตีกู เอาทำไมมึงไม่ตีกูวะแล้วทำไมแม่งตีโอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ซีซีไปไม่ได้นะไอ้สัส ไม่ตีกูวะกูก็บ้าอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ จีจี จีจี
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูฆ่ามึงเองก็ได้มึงฆ่ากูเหรอกูฆ่ามึงเองก็ได้ไอ้สัตว์กูฆ่ามึงเองก็ได้มานี่ดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยยกที่หนึ่งสตีฟล็อกแปดวินว่ะ
ไอ้เหี้ยบอทโอ้ยโง่อะ Best of three ดี วะ
Best of three อ่ะจัดไป
เออดีวะ
ผม ผมขอเสนอ support ส่วน carry ผมให้คุณเลือก
คุณเสนอซับอะไรมาคุณพูดก่อนเลยดีกว่า
ยูมิ แต่เอางี้ดีกว่ายูมิตอดได้เอาวะ
อืม ยูมิมันต้องต่อได้แล้วไม่งั้นก็ว่านเกิน
อ่า เออโอเคยูมิตอดได้
ยูมิแอชไป
แอชนะได้ได้ได้
สโลยับไอสัตว์รู้แค่นั้นแหละ
slow ยับมาดิวะ
You and me, we got this.
เชี่ยม เย
มาดิ้วะ
เย้อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ไปเลยลูก
แต่แบบไม่ไหววะช็อตตะกี้บอดแม่งเคสแก๊ปไอสัตว์ ทำไมกูต้องมาสิงตัวเหี้ยอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย
แล้วคือมันเดินไปไหนเราไปด้วยอ่ะประเด็นนะ มันหาตรงนี้แหละ
แล้ว
คือชีวิตเราแขวนอยู่กับบอทอะ ไม่เคยฝากชีวิตไว้กับบอทมาก่อนเลย ไป go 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 ไปเลยเอสเดียว Who need the map
พ่อมึงอ่ะ
เอ
โอ
อเอาดิ้วะเอาดิวะเอาดิวะ
โอ้โหแม่งแก๊ปวะ ไอสัตว์พอกูจะใช้แล้วมึงเดินออก
คือ คือคนหลบไม่ใช่เราไงประเด็นคนหลบคือแม่งอะไอ้สัส เออเอาดิวะเออเอาดิวะแลกคนละทีดิ
โดนไปดิวะ
เออยังไงเออเฮ้ยเฮ้ย
พาสซีฟ เอ้ยรับมารับ skill ให้มารับ skill ให้
เฮ้ยเขาเอา passive ว่ะ เอา เอาด้วยกูเอาด้วยกูเอาด้วย
แม่งแรงอะ
passive ด้วย
I have the best aim in
เอายังไง
มึงจะเดินออกทำเหี้ยอะไรมึงจะเดินออกทำเหี้ยอะไรเอสเดียว
เอ อ
ไอ้เหี้ยผมว่าเอสเรียวผมแก๊ปว่ะ
เออ เอาดิ
Prowl.
มาดิยังไงไอ้เลี้ยวตีมันดิ
Book doesn't like
เออ เฮ้ยแค่เจ็บ S S ผมเจ็บเออเอาโล่ได้เหมือนกันมีโล่เหมือนกันเอาดีวะเอาดีวะ เอาดีวะ เอาดิยังไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันกูใช้ไม่โดนเลยวะ
ยังไง ก็มาเอาเอาเอา
แฟด มึงแฟดเหี้ยอะไร
เอาเอาได้ยินเสียง
โอ้
ผมได้ยินเสียงมีคนแฟดมาเชื่อเมื่อกี้ Who
แพ้แล้วเนี่ย
need the man
แพ้แล้วแพ้แล้ว แพ้แล้ว
ตีป้อมตีป้อมเออเรียก
โอ้ยเอเลียว
ตีป้อมตีป้อม
เอเลียวเอเลียวเดินกลับบ้าน
ตีป้อมเลย
อ๋อ อ๋อเอสโอเค
มาคือคือที่เราสู้กันแต่ละทีฝีมือไม่เกี่ยว
ดวงล้วนๆเลย
ดวงดวงล้วนๆ
ไอ้สัสเอ้ย เอเซลคุณอยู่คนเดียวนะเอเซลคุณอยู่คนเดียวนะ
เออ เออ เอออ้าวเอาแค่ชิปหลบหลบแล้วนิ่งทำไมเนี่ย
I saved my friend.
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว
I
ไม่ได้การแล้ว เอามาดิวะ เออเอาดิวะเฮ้ยยังไงยังไงยังไงอ่ามันกลับบ้านมันกลับบ้าน มันจะเอาผมอย่างเดียวเลยวะ
เดี๋ยวไปมึงอะ
ไอ้มันเก็บโกรธแค้นอะไรกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนวะเนี่ย
ไม่กูโกรธเคสเลนมึงอะ
<laughs> ไปเลยเอส ยังไงเอาดิ เฮ้ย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 เอาดิวะเอาดิวะ
ไอ้ เอ้ยเอ้ยเอาดิวะ
ก็มา มาดิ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  ไปไปสู้สู้
Zoomies.
เออเอาดิวะ เอาดิวะ ยังไงวะเออ
เราสู้ได้นะเอเลียว
เออไอ้
เอะเสียมันตูดวะ
หลายจังหลายจัง
อะไร อะไรอะไรดันดันดันลูกพ่อดันเอาเวลเอาเวล มันกลับบ้านลูก
มาแล้ววะ เฮ้ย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 ทำไมคู่นี้มันทำไมคู่นี้มัน เดือดวะ
ดูเอ้ย มานาวหมดไอสัตว์ มานาเขาเต็มหลอดเลยไอ้เหี้ยอย่าไปจ้อเขา
เอ้ยเต็มเต็มเต็ม มาดิวะเออเอาดิเอาดิหนึ่งก็ได้ไหวอยู่เอาเอาเออเอาดิเอาดิเอาดิยังไง ยังไง เออเอาดิวะสู้มัน
โอ้โหไอ้เลียวไอ้ควาย โอ้โหดอกสูตรไอ้เหี้ยมึงโง่เกิน อุตส่าห์ออกมารับคิวไปได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มึงโง่จังวะไอ้ เหี้ยเดี๋ยวกูหลบได้เนี่ยมึงหลบไม่ได้วะเนี่ยโอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยเหี้ยกูสองหนึ่งยังได้เลยเนี่ย
ไม่ไหววะ
โอ้โหกูปวดหัวเลย
ไอ้เหี้ยไม่ไหว ไม่ไหวคอนเทนต์ที่ไม่ไหววะ
กู บอดไม่โง่แล้ววะหรือ
อีก
บอดฝั่งบนมันโง่อะ
อีกอีกรอบปะ ลูเชียนนะ
เออ เออมาเลย
โอเค ลูเชียนกูมีมีฮิวไม่ทันแน่
อยู่ ตอนนี้ผมจะไม่พลาดเหมือนเกมเมื่อกี้
นะครับคราวนี้ผมอยู่อีกฝั่ง
แล้วถ้าอยู่ๆนะผมชนะนะผมโทษฝั่งก่อนเลยนะ
แม่งฝั่งชัวชัวแบบเนี้ย
แต่ แต่ถ้าแพ้อีกกูก็ไม่รู้จะโทษเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้บอทไอ้ควาย
Let me guide you.
Let me guide you เขาก็ยังคงคอนเซปต์เฟกเกอร์ว่ะ
เฮ้ยผมเฟกเกอร์อยู่แล้ว มา
มา
มาดิวะรอบเนี้ยผมเปลี่ยนแผนการเล่นหมดแล้ว
คุณเปลี่ยนแผนแล้ววะ
Lend my aid.
ใช่
เดี๋ยวผมจะสั่งสั่งแผนบอทผมก่อน นี่นะ
เฮ้ยคุณสั่งคุณสั่งคุณสั่งเลย
นี่ฟังฟังเราจะต้องนี่แล้วก็นี่นะโอเคไหมแล้วเราก็นี่ นี่เห็นไหมนะบอทแล้วก็อย่างนี้โอเคป่ะ แล้วก็อย่างนี้โอเคไหมอ่า
อ่า
แล้วก็อย่างนี้โอเคมันเข้าใจผมมันเข้าใจผม
อ่า โอเคโอเค
อันนี้คือ
แผนแผนของคุณนี่มันดูเด็ดจังวะ
เออ
แต่แผนของผมอะไม่มีอะไรมาก
Never waste a
คืออะไร
ผมอาจจะเข้าไปรับตีนเอง
breath.
บอดผมว่ามึงทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำไปไอ้สัส กูก็รู้แค่ว่าแม่งยิงกูก็พอแค่นั้นแหละมึงก็ยิงไป
นี่ คุณคุณคุณมาดูแผนตรงกลางเลนเนี่ย กลางเลนเดี๋ยวผมสั่งแผนนี่ดู
อ่า อ่า กลางเลนใช่ไหมไหน
อ่าอ่า
The whole
ว่ามา
นี่ แผนคือ
world in balance.
ฟังนะ เราจะเข้าไปทำตัวเป็นมิตรก่อน เข้าใจไหมเออเราก็ฆ่าแม่งซะแล้วก็กด control เจ็ดใส่มัน
แล้วบอท แล้วบอทคุณก็ทำหน้าอย่างเงี้ย
ทำได้ อะไรของแม่ง บอทแม่งงงไอ้อะไรของมึงวะ มึงพูดภาษาเดียวกูไหมเนี่ย มึงรู้ไหมเขาใช้อะไรเมื่อเขาใช้ภาษาอะไรเขียนกูหรอก
ว่าแม่งเออ เอออะไร
บอทบอกมึงมึงคิดว่าเขาใช้จาว่าเขียนกูเปล่าวะ
มาไอ้เหี้ยลูเซียนเหรอ
มา มาดิวะ
โดนคู่ไปดิ
เฮ้ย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 อะไรกันครับเนี่ย เอาวะเฮ้ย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 ยังไงยังไงเฮ้ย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 คมคมเอายืนคมเอากลัวที่ไหนล่ะเออโดนคู่ไม่สำคัญ โดนเดียวสำคัญกว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนวะ
เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ เอาดิโซลกะ โอ้ยผมไม่สนใจหรอกเอาดิเอาดิ มาดิ
ไอ้เหี้ยลูเซียนกูจะดับไอ้สัตว์
มาดิมาดิ
กูบัวแต่บวกกับโซลากามัน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เออเออเออเย็นแค่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนลุกเลย
เจ็ดแม่เอ้ยกูกูให้แม่ง
คนลุกเลย คนลุกเลย
กูให้แม่งแฟดหน่อยก็ได้วะแฟดดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แฟดใช่ผม
ไป แฟดวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แฟด
แม่งไม่แฟดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแฟดเถอะ
ใจไม่แข็ง
นี่เดี๋ยวมึงมึงมึงต้องแฟดหน่อย
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
แฟดเถอะไอเด็กเหี้ย
ไม่แฟดไม่แฟด
พ่อมึงอะทำไมบอดกูแฟดไวจังวะ
เข้าใจเขาว่ามือปืนต้องใจแข็งมาก
ทำไมบอดผมแม่งลั่นง่ายจังวะ เลือดเยอะกว่าเฮ้ย
การต่อโซลกะก็คือการ
ไม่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 มึงจะแทงคีมหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้ยาโค้ชกูมีอารมณ์แล้วตอนแรก โค้ชกูหัวเราะเหมือนด่านักกีฬาจริงอะตอนนี้
ยิงกูยิงกูยิงกู
เออยิงกูยิงกู ยิงกูยิงกูมึงก็ยิงตัวนี้ดิไอ้เหี้ย
ยิงกูยิงกู ไอ้ยิงกูดิเอาเอาฆ่าดิฆ่าดิไอ้สัส
ยิง ยิง
ไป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 
ยิงตัวนั้นยิงตัวนั้น เฮ้ยเฮ้ยเออสไลด์ยังไงยังยังยัง
ไป ไป ไม่ไม่ไม่มึงกลับมามึงกลับมามึงกลับมาไอ้เหี้ย รถถังไอ้เหี้ยรถถัง
เฮ้ย
โอ้โหมึงหัวมึงใจร้อนเหี้ยอะไรล่ะคะ
มันแค้น มันแค้นมันแค้นมันแค้น เฮ้ยเอาดิวะเออเออเอาดิวะเฮ้ยบวกว่าเอาเอาแทงคลิปนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยแท็กซี่หาพ่อมึงเหรอ
แทงคลิปนะเอ้ยเอาดิวะเออแทงคลิปนะกลับกลับพี่เข้มพี่เข้มกลับเอาเอาเลือดไปเลือดไปพี่เข้ม
เฮ้ย
พี่เข้มปืนคู่กู้พิภพสยบมาร ยังไงเออยิงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณใบ้ลูเชียนผมมาผิดกติกาแล้วเนี่ย
ใบเอาใบใบไม่ได้เหรอ
ใบ้ไม่ได้ ไปดิวะเอาเดี๋ยวเออข่มแล้วยังไงมึงยังไงเอ้ยใจไม่ถึงเนี่ยได้ป้อมเลยปะ ได้ป้อมเลยปะ
แล้วมินเนี่ยนคุณก็ทิ้งไอ้สัตว์เหมือนของกูเป๊ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแทงคีบได้
เหมือน
เอาดิวะ
แทงเหมือนกูเป๊ะ
เออเอาดิวะเอาดิเอาดิไป
เอาดิแทงไปเลยเอาเลย
หิวอย่างเดียวหิวอย่างเดียวหิวอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยเอาไปเลย ว่าแล้ววู้
เออเอาดิเออมาดิยิงกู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  เออ เอาดิยิงมันดิยิงมันดิโอ้โห
เอาเอาเอา
โอ้โอ้อะไรกันครับเนี่ย เออ
ตายไป
ลูเชียนยิงยิงยิงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้
มาเร็วเร็ว เร็ว เร็ว
หันไปสวน
เร็วสโล
เอ้ย
เร็ว อ้าวแฟนแล้วเอ้ยหิวด้ว้ยเออไปดิ
โอ เรายังเชื่อในฝีมือพี่พี่เข้มเป็นคู่กุ้ยพบสยบมารของเราอยู่
โอ้โหแล้วแบบเสียนำไอ้สัตว์เงินก็นำไม่ไม่กลับบ้านไอ้เหี้ยกลับตอนไหนอะ
ไม่มีคำว่าไม่มีคำว่ากลับไม่มีคำว่าถอย
ไม่แต่ แต่ลูเซียนคุณจะมาคู่กับ
Never
โดรันโดรัน
โดรานเบดหนึ่งอันเท่าเดิมอ่ะ
ไอ้สัตว์
เอาดิวะเอาโซกะ
เอาดิวะ
สู้ สู้โซกะมันมาดิมาดิ สู้มันดิ เอามาดิเออมาดิเอาดิวะเอาโซกะชนโซกะดิ
ฆ่ามันลูเซียน
By the
ฆ่ามันลูเซียน
เอาดิวะ เอาดิวะ
เวลดาวเวลดาวไอ้สัตว์ <laughs> ยิงมันรั่วไปไปเลยยิงมันรั่วไปเหี้ยแล้วมึงจะตีรถถัง ไปยิงมันรั่ว โซลกามันโยนว่ะลูเซียนเอาไงวะ
ไอ้สัส
The whole world in balance.
ดัน wave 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 ดัน
เฮ้ยลูเชียนมึงก็อยู่เวลไปดิกูตายเนี่ยมึงก็เวลไป
wave ดัน wave แล้วผมทำล่อตีนแบบมาตีกูดิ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 มาตีกูด
ดู อย่าเพิ่งหิวิอย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิวเฮ้ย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 
มาตีกูดิอ้า ไอ้ ไอ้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 
อะไรวะ
ไอ
ไปไป้ไปสู้มันสู้มัน มันได้เพลทมันได้สู้เออยิงดิยิงมันดิ โอ้ยยัดแค่เอ้ย เอาดิเออเออมาดิวะเออเรียกว่าเวลห้าแล้ว ยังไงยังไง เออเอาดิเออเอา เอาดิ เอาดิยังไง ไอ้ยัดยิงส่งฆ่าแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยยัดแม่ พี่เชียด
เวลเวลเวลอะไรครับ
พี่เชียดพี่เชียด
เวลเวลเวลแล้วคุณอะ
เอาเอาไป แล้วยิงมันแล้วยิงลูเชียนมันแล้วยิงลูเชียนมัน
เวลแล้วคุณอะ เวลแล้วคุณอะ
เออเฮ้ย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 ไป โอ้ my god
แม่งแฟนใส่เลยได้ไงเนี่ย
ของจริงว่ะ
To heal
ไอ้ช่วงรีบแล้วแม่งเกิดปุ๊บแม่งรีบไปเลยสงสัยแค้นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ลูเซียนแก็บว่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมฮะยังไงถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกระหล่ำนะฮะตรง twitch dot tv นะครับตรงนี้เขามี stream แอล โอ แอล Mobile ด้วยนะครับผมวันนี้ผม stream แบบทำเราใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเม้นคำว่าว่างนะครับแต่ครั้งหน้าว่างมาทำอะไรแบบนี้ ไปเจอกันครับบ๊ายบายขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณกระหล่ำด้วยนะครับ
เออสวัสดีครับ